สวัสดีครับผมทนายเดชานะครับ วันนี้ผมมาว่าความต่างจังหวัดเห็นข่าวแล้วพี่ศรีโดนชก ขณะกำลังจะไปร้องเรียนโน้ตอุดมเดี่ยวสิบสาม นะครับก็เห็นแล้วรู้สึก สงสารพี่ศรี นะครับในฐานะนักร้องเบอร์หนึ่งของประเทศไทยนะครับก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับที่พี่ศรีโดนเข้าไปทั้ง ทั้งหมัดทั้งศอกทั้งเท้าทั้งอะไรต่างๆ นะครับก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ ดูแลตัวเองด้วยนะครับพี่ศรีครับ ครับคดีนี้ผมก็ไม่ได้สนับสนุนการใช้ความรุนแรงนะครับเพราะการใช้ความรุนแรงนั้นก็คือศาลเตี้ยแต่อยากจะกราบเรียนไปยังพี่ศรีนะครับว่าการเป็นนักร้องเนี่ย นะครับเราไม่จำเป็นต้องร้องทุกวันเช้าเย็นนะครับเราร้องเฉพาะเรื่องที่มันเป็นประโยชน์กับประชาชนก็พอแล้วนะถ้าเราร้องเอ่อเรื่องที่มันดูแล้วมันไม่เป็นสาระ นะครับอย่างกรณีที่ เดี่ยวสิบสามเนี่ยมันเป็นรายการทอล์กโชว์ นะนะครับเป็นรายการตลก นะมันก็ไม่ได้เป็นสาระอะไรไม่ได้มีใครเดือดร้อนอะไรท่านนายกลุงป้อม ท่านก็ไม่ได้เดือดร้อนและก็ ท่านก็ไม่ได้เสียหาย เพราะท่านเป็นบุคคลสาธารณะท่านยินยอมให้ทุกคนวิพากษ์วิจารณ์ได้การที่ศรีสุวรรณไปร้องเรียนคุณโน้ตเนี่ยมันก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยเขาก็รู้สึกหมั่นไส้และก็มองว่า มันเลอะเทอะ นะสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นเข้าไปเรื่อย นะครับนะทั้งๆที่แสงตัวเองก็จ้าแล้วเพราะฉะนั้น นะเพื่อความปลอดภัยของพี่ศรีเนี่ยทนายคลายทุกข์โดยทนายเดชาแนะนำให้ ร้อง อาอาทิตย์ละคดีก็พอแล้วอย่าไปร้องทุกวันเสาร์อาทิตย์ก็เว้นบ้างอย่าอย่าร้องเลอะเทอะไปเรื่อย เราไม่รู้ว่าคราวนี้โดนหมัดโดนศอกโดนเท้าคราวหน้าไม่รู้จะโดนอะไรหรือเปล่านะครับก็ดูแลสุขภาพด้วยนะ ไปไหนมาไหนก็มองซ้ายมองขวาจะลงจากรถแรงต่างนะผมดูแล้ว ถ้ามันลงเริ่มต้น โดนชกเนี่ยต่อไปมันก็จะหนักขึ้นเป็นห่วงนะครับแต่ไม่สนับสนุนความรุนแรงครับจุกรูจุกรูศรีสุวรรณ สวัสดีครับผมทนายเดชาจะมาวิเคราะห์คดีของแอดคาราบาวที่ไปร้องเพลงขึ้นเวทีที่สุพรรณบุรี และก็มีการด่า ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี หลายคนก็ออกมาแสดงความคิดเห็นว่าไม่เหมาะสมเพราะ พี่แอดเป็น ศิลปินแห่งชาตินะครับ การเป็นศิลปินแห่งชาติหลายคนก็บอกว่าต้องทำตัวให้เป็นแบบอย่างที่ดี ของเยาวชนและสังคม นะครับอันนี้ก็มุมหนึ่งนะอีกมุมหนึ่งก็บอกว่าอ่าพี่แอดอาจจะนะเข้าใจผิดอะไรหรือเปล่าว่าท่านผู้ว่าไม่อยากให้มาเล่นที่สุพรรณหรือไม่อย่างไร นะครับ นะอาจจะเป็นการเข้าใจผิดหรือไม่ แต่สิ่งที่ตามมาก็คือ ผู้ว่าอาจจะมีการดำเนินคดีกับพี่แอดในข้อหาดูหมิ่นเจ้าพนักงานหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา จะมีความผิดไหมคือหลักเนี่ยเราไม่สามารถจะไปด่าใครก็ได้นะไม่ว่าเราจะเป็นศิลปินแห่งชาติ เราจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์หรือใครเนี่ยจะไปเที่ยวด่าชาวบ้านก็ไม่ได้ นะนะนะยกเว้น เข้าข้อยกเว้นตามกฎหมายเช่น ถ้าเราจะด่าผู้ว่าเราก็ต้องด่าเกี่ยวกับเรื่องการปฏิบัติหน้าที่ของผู้ว่าว่า ผู้ว่าปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบถ้าเป็นเรื่องจริงอย่างเงี้ยเราด่าเราวิพากษ์วิจารณ์ได้เขาเรียกว่าวิจารณ์โดยสุจริตแต่ถ้าเกิดเราไปใส่ร้ายผู้ว่าโดยที่ผู้ว่าไม่ได้ทำผิดอันนี้ก็ อันนี้ก็มีความผิดฐานหมิ่นประมาท โดยการโฆษณาเพราะไปยืนเป่าประกาศอยู่บนเวทีประชาชนเต็มบ้านเต็มเมือง นะก็จะมีโทษจำคุกไม่เกินสองปีตามมาตราสามสองแปด นะครับหรือจะเป็นการดูหมิ่นเจ้าพนักงานซึ่งปฏิบัติหน้าที่หรือเปล่าก็ต้องไปว่ากันนะก็ก็ดูกันต่อไป ก็ฝากครับศิลปินดังๆทั้งหลายนะครับ ไม่ว่าอิวสลิก นะไม่ว่าแอดคาราบาวหรือใครก็แล้วแต่หรือเสกโลโซหรือทุกคนนะที่เป็นคนดังๆหรือแม้กระทั่ง โน้ตอุดมแต้พานิช การจะพูดจาอะไรต่างๆเนี่ยอย่าลืมนะเราเป็นอินฟลูเอนเซอร์เป็นผู้ทรงอิทธิพลทางความคิด พูดแล้วไม่มีคนเชื่อ พอมีคนเชื่อแล้วก็มีคนเชื่อเยอะด้วย คนที่เขาได้รับความเสียหายก็เยอะเพราะนั้นก็ การพูดอะไรก็ต้องระวังแต่ถ้าเป็นความจริงก็พูดไปเถอะเพราะถือว่าเป็นการแสดงความคิดเห็นโดยสุจริต นะครับ สวัสดีครับผมทนายเดชาเจ้าของเพจทนายคลายทุกข์นะฮะ มีคนถามว่าคดีระหว่างอิลสลิก แรปเปอร์ชื่อดังกับเจ้าของร้านเหล้าพระรามเจ็ดใครผิดใครถูก นะ ผมตอบไม่ได้แล้วครับขึ้นอยู่กับศาลครับก็ต้องรอศาลตัดสินนะครับว่าใครผิดใครถูก นะฮะ หลักง่ายๆผมขอให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องนิติกรรมสัญญานะฮะเมื่อเจ้าของร้านจ้างนักแสดงมาแสดงดนตรี มันจะมีข้อสัญญาเขียนไว้ชัดเจนว่าเจ้าของร้านมีหน้าที่จัดเตรียมร้านจัดเตรียมสถานที่จัดเตรียมอุปกรณ์อย่างไร นะต้องจัดเตรียมให้เรียบร้อยก่อนเพราะฉะนั้น ถ้าจัดเตรียมเรียบร้อยก่อนแล้วนักแสดงไม่มาแสดงนักแสดงก็ผิดสัญญาง่ายๆ แต่ถ้าเกิดว่าจัดเตรียมสถานที่อุปกรณ์ไม่พร้อม นักแสดงเขาก็ไม่ต้องแสดงเขาก็สามารถที่จะริบเงินมัดจำและค่าตัวได้เต็มที่เลย หลักมีอยู่แค่นั้นนะ ใครมีหน้าที่ต้องทำก่อนนะ แล้วไม่ทำคนนั้นผิดสัญญา ดังนั้นคดีนี้ต้องไปดูข้อสัญญาดูสัญญาที่เขาทำกัน แล้วก็ดูว่าใครเป็นคนผิดสัญญา ไม่ต้องมาเถียงกันให้เสียเวลาครับ ถ้าอยากจะรู้ว่าใครผิดใครถูกง่ายนิดเดียวครับ นะฟ้องศาลเป็นคดีแพ่ง นะเสร็จแล้วจำเลยก็สู้คดี นะตอนนั้นน่ะสืบพยานทั้งสองฝ่ายฟังความรอบด้านก็จะรู้ว่าใครผิดสัญญา นะไม่ต้องเถียงให้เสียเวลา นะครับและตกเป็นเหยื่อของโซเชียลเปล่าๆเห็นว่าดีมีประโยชน์ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผมทนายเดชาวันนี้จะมาวิเคราะห์คดีดัง คู่บ่าวสาว ไปจ้างช่างภาพมาถ่ายงานวันมั่นและภาพออกมาไม่ดีไม่ตรงใจ เจ้าของงานก็เลยเอามาโพสต์ประจานทางโซเชียลมีเดีย ทำได้ไหม หลายคนชอบนะครับมาวิพากษ์วิจารณ์หรือรีวิวสินค้าหรือบริการนะครับ นะทางโซเชียลมีเดีย บางคนก็บอกว่าเป็นสิทธิ์โดยชอบโดยกฎหมายทำได้ในเมื่อเราไปซื้อสินค้าหรือบริการเราไม่พอใจเราก็มาโพสต์ประจาน แสดงความคิดเห็นโดยสุจริตได้ บางคนก็ถูกดำเนินคดีหลายคดี พอถูกฟ้องถูกอะไรก็มาก็ต้องไปเสียค่าทนายสู้คดีกัน ทนายคลายทุกข์อยากให้ความรู้ทางกฎหมายนะครับกรณีช่างภาพงานมั่น ถ่ายภาพไม่ดีเรามีสิทธิ์เอามาโพสต์ประจานหรือไม่ หลักกฎหมายง่ายๆครับถ้ากระทำการโดยสุจริต นะไม่ได้มีเจตนากลั่นแกล้งประจานคนอื่นไม่มีเจตนาไขข่าวด้วยข้อความเท็จ มันก็ไม่มีความผิดตามกฎหมาย แต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องของ มีเจตนากลั่นแกล้งใส่ร้ายไขข่าวด้วยข้อความฝ่าฝืนความจริงอันนี้ก็ผิดทั้งกฎหมายอาญาเรื่องหมิ่นประมาท และก็ผิดทั้งละเมิด กล่าวไขข่าวแพร่หลายต่อบุคคลที่สามซึ่งข้อความอันฝ่าฝ่าฝืนความจริง ก็จะต้องชดใช้ค่าสินไหมทดแทน นะคดีนี้ใครผิดใครถูกผมไม่ใช่ศาลไม่ใช่ผู้พิพากษาเป็นหน้าที่ของศาล ยุติธรรมจะต้องไปตัดสินกันต่อไป แต่สำหรับผมแล้วในฐานะเป็นทนายความมา อยากจะ ให้ข้อคิดกับพี่น้องประชาชนไม่ว่าท่านจะเป็นผู้ประกอบธุรกิจไม่ว่าท่านจะเป็นพี่น้องประชาชนหรือผู้บริโภค การแสดงความคิดเห็นท่านไม่พอใจสินค้าหรือบริการนะครับผมอยากให้ท่าน นะ ใช้วิธีการเจรจากับผู้ประกอบธุรกิจหรือไม่ก็ไปร้องเรียนที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่นสคบ นะหรือไปแจ้งตำรวจหรือฟ้องศาล ใช้สิทธิ์ตามปกตินิยมจะดีกว่าการนำมาโพสต์มาประจานทางโซเชียลนั้นเสี่ยงที่จะต้องถูกดำเนินคดี แต่จะชนะคดีหรือไม่ก็ต้องไปเสียค่าทนายสู้กันต่อไป เห็นว่าดีมีประโยชน์ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ